สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับคลิปนี้อาจารย์จะมาสาธิต เทคนิคการสร้างหัวตารางอัตโนมัติ ตารางที่เราจะสร้างหัวตารางอัตโนมัติจะต้องเป็นตารางเดียวกันนะครับเป็นสองตารางไม่ได้นะครับแล้วตารางนั้นน่ะมันมีความยาวเกินกว่าหนึ่งหน้ากระดาษยกตัวอย่างนะครับเพื่อให้เห็นภาพนะครับกรณีนี้ก็คือที่นักศึกษาเห็นก็คือแบบสอบถามตอนที่สามนะครับส่วนผสมทางการตลาดเห็นไหมครับจะมีคำว่า heading ตัวนี้แหละครับที่เราจะทำให้มันเป็นอัตโนมัติเห็นไหมครับเนื่องจากว่าตารางของส่วนผสมทางการตลาดเนี่ยมันเกินหนึ่งหน้านะครับอาจารย์เลื่อนให้นักศึกษาเห็นว่ามันเกินอย่างไรจะเห็นว่าหน้าที่สองเห็นไหมครับมันไม่มีหัวตารางแต่มันก็ยังเป็นตารางของส่วนผสมอยู่ใช่ไหมครับเลื่อนลงมาอีกครับดูความยาวของตารางนี้ครับหน้าที่สองหมดไปแล้วอ้าวทำไมตรงนี้เป็นอย่างนั้นอ่ะปรับปรับให้มันดูดีอ่าอย่างนี้ จากนั้นจะเห็นว่าหน้าที่สองก็ยังไม่จบนะครับก็ยังมีหน้าที่สามอีกเห็นไหมครับแต่หน้าสามเห็นไหมครับไม่มีหัวตารางเห็นไหมครับนู่นมาจบหน้าสามในข้อนี้ เห็นไหมครับขณะเดียวกันครับแบบสอบถามตอนที่สี่ก็เช่นเดียวกันครับการตัดสินใจเห็นไหมครับมีหัวตารางอยู่ตรงนี้นะครับมาดูครับว่าตารางนี้ไปสิ้นสุด ที่หน้าไหนครับหน้านี้ยังไม่จบนะครับเห็นไหมครับพอหน้าสองหัวตารางไม่โผล่ใช่ไหมครับถ้าเกิดนักศึกษาเจอตารางแบบนี้ในบทที่สองบทที่สี่ บท ที่สองบทที่สี่แล้วก็ภาคผนวดบางบางตารางนะครับที่มันมีความยาวตารางเดียวกันที่มันมีความยาวเกินกว่าหนึ่งหน้า วิธีการสร้างหัวตารางอัตโนมัติตามอาจารย์มาครับไม่ยากเลยครับเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส นิดเดียวเองครับอ่ะวิธีการสร้างนะครับเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับว่าตารางนี้มีทั้งหมดสามหน้าหน้าสองหน้าสามไม่มีไม่มีหัวตารางปรากฏแต่เราอยากให้มันปรากฏวิธีการก็ไฮไลท์หัวตารางที่เราอยากให้มันไปปรากฏ เห็นไหมครับกรณีนี้ไฮไลท์พวกนี้เลยครับมีทั้งชื่อส่วนผสมชื่อตารางนะครับระดับความสำคัญมากน้อยที่สุดเลขหนึ่งเลขสองจากนั้นนะครับเอา pointer คลิกไว้ตรงที่แถบสีนะครับเสร็จแล้วคลิกขวาครับจะมี pop up ขึ้นมานะครับให้โฟกัสไปที่ Table Property นะครับดูสัญลักษณ์ Table ของ Excel นี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็คุณสมบัติของตารางนะครับคลิกตัวนี้เลยครับจะมี pop up ขึ้นมาครับ ให้เราไปดูแถบคำว่า row หรือภาษาไทยเรียกว่าแถวนะครับจากพอเห็นแถวคลิกแล้วปุ๊บเรามาดูทางเลือกหรือ options options นะครับจะเห็นว่ามันจะมีติ๊กให้แล้วนะครับถ้ามันไม่ติ๊กก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะเราจะดูไอ้บล็อกที่สองของ options นะครับคำว่า repeat repeat ไอ้ที่เราไฮไลท์ก็คือหัวตารางนั่นเอง At the top of each page เห็นไหมครับ มันจะต้องอยู่ด้านบนของแต่ละหน้า ก็คือพูดง่ายๆ มันจะอยู่บรรทัดแรกของแต่ละหน้า มันจะไม่ขยับเขยื้อนไปบรรทัดที่ สอง สาม สี่ หัวตารางหน้า สอง หน้า สาม มันจะไม่มีไปอยู่กลางๆแผ่นสองแผ่นไม่มีครับ เพราะมันบอกแล้วว่าเครื่องมัน set default ให้แล้วว่า top of each page ติ๊กตัวนี้เลยครับผมแค่นั้นเองครับ ปลายนิ้วสัมผัส จากนั้นกดโอเคครับ ปึ้ง เลื่อนลงมาดูครับ เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมอย่างที่อาจารย์บอกไหมเพียงปลายนิ้วสัมผัสแล้วก็ตารางเราก็จะดูมีหัวตารางขึ้นแล้ว คนอ่านก็อ่านง่ายเห็นไหมครับ ไม่ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้มันคืออะไรไม่ต้องเลยเห็นไหมครับ มันก็จะโผล่บรรทัดแรกเพราะมันเป็น top of each page เห็นไหมครับ เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา จะเห็นว่ากรณีนี้ใช่ไหมครับ มีด้านบุคคล แต่คำถามด้านบุคคลมันอยู่อีกหน้าหนึ่งใช่ไหมครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับ ถ้าเกิดเจอเจอเหตุการณ์อย่างที่นี้นะครับ อาจารย์แนะนำให้เราตบไปเลยครับ เดี๋ยวด้านบุคคลมันก็จะไปอยู่ภายใต้หัวตารางเอง เพราะหัวตารางมันต้อง top of each page เพราะนั้นด้านบุคคลมันก็ไปอยู่ใต้หัวตาราง แต่ถ้าเราไม่ set auto นะครับ ด้านบุคคลจะอยู่ก่อนหัวตาราง นี่คือข้อดีของการทำ auto อ่ะวิธีการทำให้ด้านบุคคลไปอยู่ข้างล่าง หน้าถัดไปก็เอา cursor ไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ขยายเซลล์ของข้อ สี่ ให้มันกว้างขึ้น กว้างขึ้น เห็นไหมครับ จากนั้นมาดูครับว่าด้านบุคคลอยู่ภายใต้หัวตารางจริงหรือเปล่า เห็นไหมครับ เพราะมันต้อง top of each page เห็นไหมครับ ด้านบุคคลจะมาอยู่ใต้ แต่ถ้าเราไม่ทำ auto นะครับ ด้านบุคคลจะอยู่ข้างบนนี้เลย แล้วมันก็จะผลักให้ตรงนี้มาเป็นบรรทัดที่สอง เห็นข้อดีของฟังก์ชันนี้หรือเทคนิคนี้หรือยังครับ ง่ายๆครับผม ลองเอาไปทำกันดู อ่ะเสร็จแล้วอ่ะมาดูตอนที่สี่ครับ ตอนที่สี่อ่ะดูนะครับ เห็นไหมครับ หน้าสองไม่มีนะครับ หน้าสามก็ไม่มีหัวตารางนะครับ ดูอีกทีครับ อาจารย์จะทำให้อีกทีอย่ากระพริบตานะครับ ตามอาจารย์มาครับ ไฮไลท์หัวตารางก่อนครับ จากนั้นเรา pointer วางไว้ตรงที่แถบสีนะครับ ที่เราไฮไลท์ครับ คลิกขวาครับ Table Properties ครับ คลิก Options ตรงคำว่า Repeat at header row at the top of each page นะครับ เท่านั้นเสร็จแล้วครับผม เลื่อนลงมาดูจริงอย่างที่อาจารย์พูดไหม top of each page เห็นไหมครับ and top of each page จบแล้วครับ เอาไปประยุกต์ใช้กับตารางในบทที่ สอง บทที่ สี่ แล้วก็ภาคผนวกบางตารางนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ให้กับนักศึกษาไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ